ถ้าถามว่าในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สิ่งประดิษฐ์อะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เกิดผลกระทบกว้างขวางต่อผู้คนในโลก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนเรียกได้ว่า ถ้าไม่มีเจ้าสิ่งนั้นนั้นโลกจะไม่มีทางเป็นอยู่อย่างที่เป็น จะไม่พัฒนาเจริญมาให้คน เจ็ดพัน ล้านคนได้เบียดเสียดกระเสือกกระสนดิ้นรนเวียนว่ายกันอยู่อย่างวันนี้ บ้างก็สุขบ้างก็ทุกข์บางเวลาก็สบายบางเวลาก็ลำบากมนุษย์มีมาก็ประมาณแสนปี อารยธรรม Civilization นั้นแค่หมื่นปีถ้าเทียบกับอายุโลกที่มีคนประมาณว่าปาเข้าไป สี่พัน ล้านปีแล้วก็นับว่าสั้นนัก แต่ตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมาโลกก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความรู้วิทยาการต่างๆและสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์คิดค้นสะสมนั้น เกินกว่าจินตนาการของธรรมชาติดั้งเดิมไปไกล มีคนเคยพูดเล่นว่าถ้าพระเจ้าสร้างโลกจริงแล้วทรงผ่านไปประกอบภารกิจอื่น ถ้าทรงแวะกลับมาเยี่ยมก็คงจะทรงพระงงว่าผู้คนทำอะไรกันถึงได้สับสนวุ่นวายกันได้ขนาดนี้ พวกคนมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ในบรรดาสิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นตั้งแต่โบราณกาลนั้น ที่ถูกนับว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนั้นมีมากมาย ในยุคโบราณที่แทบไม่รู้จักคนคิดคนสร้างก็มีมาก เช่น ล้อกระดาษ คันไถ เข็มทิศ ในยุคหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ยิ่งมีมากขึ้นไปอีก เช่นเครื่องจักรไอน้ำ แท่นพิง เครื่องบิน รถยนต์ วิทยุโทรศัพท์ โทรเลข โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดที่มนุษย์รังสรรค์ขึ้นมายังไม่ถึง สามสิบ ปีดี แต่ก็เปลี่ยนโลกไปแล้วอย่างมากมายก็คือ อินเทอร์เน็ตนั่นเอง มีสิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่ง ที่ทั้งเปลี่ยนโลก ทั้งกำกับโลกมาอย่างยาวนานมีส่วนทั้งในด้านสว่างคือสร้างความเจริญความผาสุกให้กับโลกอย่างมากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีส่วนไม่น้อยในด้านมืด สร้างความแตกแยกร้าวฉานความเหลื่อมล้ำความอยุติธรรมหลายส่วนก็มาจากมัน มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แทบจะไม่เคยได้ถูกนับอยู่ในรายชื่อสิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ใดๆจนหลายคนลืมไปแล้วว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างจากมือมนุษย์ล้วนๆโดยแทบไม่มีส่วนใดมาจากธรรมชาติเสียเลยด้วยซ้ำ แถมมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ใช้มัน และแทบทุกคนในโลกใช้มัน นั่นก็คือ เงินมันนี่ สิ่งที่ไม่เคยมีในธรรมชาติมาก่อน จนกระทั่งมนุษย์สร้างมันขึ้นมา เงิน ถือกำเนิดมาได้ประมาณ สี่พัน ปีแล้ว บางตำราก็ว่า ห้าพัน ปี โดยน่าจะเกิดขึ้นในเมโสโปเตเมียก่อน และในจีนก็เริ่มมีการใช้เงินมากกว่า สามพัน ปี โดยในระยะเริ่มแรกก็อยู่ในรูปของสินค้าที่โยกย้ายได้ เช่น เมล็ดพืช ปศุสัตว์แล้วค่อยพัฒนามาเป็นวัสดุหายาก เช่น เปลือกหอย ฟันวาฬ จนเป็นโลหะหายาก ทอง เงิน ทองแดง จนมาจัดพิมพ์บนกระดาษ แบงก์โนเต้ ที่ใช้แพร่หลายมากที่สุดในรูปของวัตถุจับต้องได้ในปัจจุบัน และเป็นที่ค่อนข้างจะแน่นอนว่า ในอนาคต เงินจะอยู่ในรูปแบบตัวเลขเฉยๆ เป็นแค่ข้อมูล ไม่มีอะไรเป็นวัสดุให้จับต้องอีก ต่อไป สวีเดนจะเป็นประเทศแรกที่ไม่มีธนบัตรใช้ในเร็วๆนี้ เงินนั้นพัฒนารูปแบบมาตลอด แต่ที่สำคัญกว่ารูปแบบก็คือ หน้าที่และบทบาทของเงิน มนุษย์สร้างสิ่งสมมุตินี้ขึ้นมาทำไม เงินมีหน้าที่อะไร สำคัญอย่างไร มันทำหน้าที่ของมันได้ดีไหม มีข้อบกพร่องที่ต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างไร เงินนั้นมีหน้าที่สำคัญอยู่สามอย่าง คือ ใช้เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยน Medium of Exchange ใช้เป็นเครื่องวัดมูลค่า Measure of Value และใช้เป็นที่เก็บมูลค่า Store of Value เมื่อแรกสร้าง เงิน ขึ้นมาหน้าที่หลักก็คงเอาไว้เป็นสื่อในการแลกเปลี่ยน แทนที่เราจะต้องขนแบกสินค้าที่ผลิตได้แล้วเหลือใช้ ไปแลกกับสินค้าที่ไม่ได้ผลิตแต่อยากได้ ระบบบาร์เตอร์ ย่อมขาดความสะดวกทั้งปวง มนุษย์เลยสร้างเงินขึ้นเป็นสื่อกลางสำหรับแลกเปลี่ยนชำระราคา และก็เลยเป็นเครื่องวัดมูลค่าไปในตัว แทนที่จะต้องระบุว่าข้าวล้านตันแลกเครื่องบินได้หนึ่งลำ ก็เปลี่ยนเป็นข้าวตันละสามร้อยเหรียญ ขณะที่เครื่องบินลำละสามร้อยล้านเหรียญ ลำพังหน้าที่สองอย่างแรกนี้นอกจากจะทำให้สะดวกแล้วยังมีส่วนเพิ่มผลิตภาพ productivity ให้กับโลกได้มากมาย เพราะมันทำให้เกิดการค้าทำให้คนสามารถหันไปผลิตแต่สิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วเอามาแลกเปลี่ยนกัน ไม่ต้องทำเองทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ส่งเสริมให้ได้บริโภคแม้สิ่งที่ตัวเองผลิตไม่ได้ แต่หน้าที่ที่ผมคิดว่าทำให้เงินมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโลกมากที่สุดก็คือหน้าที่อย่างที่สามนั่นก็คือเงินทำให้มนุษย์สามารถเก็บมูลค่า store value ไว้ได้ ซึ่งมูลค่านั้นแท้จริงก็คือผลิตภาพที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองถ้าไม่มีเงิน ผลิตภาพนั้นก็จะถูกเก็บไว้ได้เพียงในรูปแบบของสินค้าหรือสิ่งของ ซึ่งนอกจากไม่สะดวกแล้วส่วนมากย่อมเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ถ้าไม่มีเงินมาทำหน้าที่เก็บมูลค่าไว้ให้การผลิตจะต้องมีน้อยกว่านี้หลายล้านเท่าเลยทีเดียว ก็เพราะมีเงินมนุษย์เลยสร้างผลผลิตได้มากมายมหาศาล สร้างความเจริญในทุกๆด้านทำได้แม้ยืดอายุขัยออกไปจากเดิมที่ธรรมชาติกำหนดได้ไม่น้อย ก็เพราะเงินที่ทำให้มนุษย์สามารถใช้เวลาศึกษาเล่าเรียนได้กว่า ยี่สิบ ปีก่อนที่จะเริ่มหากิน ตอนเด็กตอนหนุ่มก็ใช้ผลิตภาพของคนอื่นไปก่อน ไม่เหมือนสัตว์ที่ต้องหากินเองแทบจะทันทีที่หย่านม ก็เพราะเงินที่ทำให้เรามีวันหยุดมีพักร้อนมีวันเกษียณอายุไม่ต้องทำงานงกงกหากินตลอดเวลาตลอดชีวิตเหมือนสัตว์ทั่วๆไป นอกจากทำหน้าที่เก็บมูลค่า แล้วเงินยังทำหน้าที่ย้าย มูลค่าได้ด้วยทั้งเคลื่อนย้ายสถานที่และเคลื่อนย้ายผ่านกาลเวลา เงินทำให้เราเก็บผลิตภาพวันนี้ไว้ใช้วันหน้า และยังช่วยให้เราหยิบยืมผลิตภาพวันหน้ามาใช้ มาลงทุนในวันนี้ได้ด้วย ผ่านกระบวนการสร้างหนี้ และในโลกทุนนิยมปัจจุบันก็ใช้เงินและตลาดการเงินนี่แหละที่เป็นเครื่องโยกย้ายจัดสรรทรัพยากรแทบทั้งมวล หน้าที่และความสำคัญของเงิน เงินหมายถึงสิ่งที่ผู้คนในสังคมได้สมมุติขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ดังนั้นเงินจึงเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดการผลิตและช่วยขับเคลื่อนสินค้าจากแหล่งผลิตไปยังผู้บริโภค และเงินยังสามารถทำหน้าที่ซึ่งมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ สี่ ประการได้แก่ หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนอำนวยความสะดวกให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้า และบริการกันภายในสังคมและทำให้มีการขยายตัวในการซื้อขายซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง เป็นมาตรฐานในการใช้วัดมูลค่าหรือใช้เป็นเครื่องมือวัดมูลค่าของสิ่งของและบริการต่างๆ โดยการเทียบค่าสิ่งของและงานบริการออกมาเป็นหน่วยเงินตรา ตัวอย่างเช่น แอปเปิลผลละ สิบ บาท เนื้อหมูกิโลกรัม ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาทเป็นต้น สาม เป็นมาตรฐานการชำระหนี้ภายหน้าเช่นสามารถใช้เงินชำระหนี้สินที่มีต่อกัน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกหนี้และเจ้าหนี้ สี่ เป็นเครื่องรักษามูลค่าเนื่องจากเงินเป็นสินทรัพย์รูปแบบหนึ่งที่มีสภาพคล่อง และคนส่วนใหญ่นิยมสะสมไว้เป็นสมบัติสามารถนำออกมาใช้แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการทุกชนิดได้ตามที่เราต้องการ แต่มีข้อด้อยอย่างหนึ่งคือไม่เกิดดอกผลให้กับเจ้าของทรัพย์ ซึ่งแตกต่างจากหุ้นและพันธบัตรที่สามารถเกิดดอกผลให้กับเจ้าของทรัพย์ได้ สรุปเงินไม่เพียงสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ทุกชนิดเท่านั้น แต่เงินยังเป็นทรัพย์ที่มีมูลค่าทำให้ผู้ที่ปรารถนาที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สิน ความมั่นคงทางการเงินและมีฐานะเป็นที่ยอมรับในสังคมหรือต้องการแสวงหาอำนาจ ใช้เงินแสวงหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับตนเอง นอกจากนั้นเงินยังมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เป็นปัจจัยที่ช่วยกระตุ้นการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค และทำให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน